สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์สำหรับการอ่านดวงทำนายไพ่ยิปซี เป็นการทำนายดวงอ่านดวงแบบโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นดูเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ในช่วงของเดือนมีนาคมปี 2569 นะคะ ระหว่างชีวิตและความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยไพ่ใบแรก Three of Swords 3 ดาบ The Strength ไพ่ของผู้หญิงเก่งและแกร่ง The Hierophant ไพ่สังฆราชนักบวช Six of Pentacles 6 เหรียญ Two of Cups 2 ถ้วย Five of Swords 5 ดาบ Ten of Cups 10 ถ้วย Seven of Wands 7 ไม้เท้า Two of Pentacles 2 เหรียญ และสุดท้ายได้ไพ่ Three of Pentacles 3 เหรียญ สำหรับในความรักความสัมพันธ์ในช่วงตอนนี้ชีวิตและความรักของชาวธาตุดิน ชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรจะเป็นอย่างไร เจ้าชะตาได้ไพ่ 3 ดาบ มีความทุกข์เกิดขึ้น มีการต้องเลือกต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่างในชีวิต เป็นความเจ็บช้ำใจ เป็นความบอบช้ำใจ บางคนถูกบอกเลิก บางคนถูกทำร้ายเพราะความรัก บางคนถูกแทงข้างหลัง บางคนอยู่ในฐานะเป็นมือที่สอง มือที่สามในความสัมพันธ์ ทำให้มีความทุกข์ ความเสียใจ ความเจ็บช้ำ ความกล้ำกลืนฝืนทน สามดาบ การถูกแทงถูกหักหลัง มันทำให้คุณรู้สึกเจ็บ เจ็บ เจ็บมาก ไม่อยากกลับไปณจุดเดิม ประกบกับไพ่ The Strength คุณพยายามทำตัวให้เข้มแข็งให้มากที่สุด ไม่อยากจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ต่อไปนี้อยากใช้ชีวิต อยากมีชีวิตที่รักตัวเอง แม้ว่าจะต้องเจอกับอุปสรรค หรือปัญหาหรือความท้าทายที่หนักที่เหนือกว่ากำลังจะสู้ แต่ก็พร้อมที่จะสู้ และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไป จะใช้ทุกวิถีทางใช้ความสามารถใช้สติปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมี แก้ไขจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้ เห็นไหมคะ ปราบสิงโตได้ คือเป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่มีความมุมานะพยายาม ต้องทำให้ได้ ต้องสำเร็จให้ได้ ต้องหาทางออก ถึงแม้คุณจะทุกข์จะเสียใจจะลำบากมากสักแค่ไหนต่อ แต่คุณจะสามารถ move on และยืนหยัดด้วยสองขาของคุณด้วยความตั้งมั่น บอกได้เลยว่าชาวธาตุดินสำหรับคนที่ได้พบได้เจอกับปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณขนาดนี้ ตัวคุณจะเป็นคนที่เข้มแข็งอย่างมาก และจะสามารถจัดการกับอุปสรรคกับปัญหาที่มันเข้ามาได้อย่างชัดเจนได้อย่างดี และถ้ามองถึงความรักความสัมพันธ์ถ้าจะมีเข้ามาตอนนี้ไม่คิดจะเลือกใครนะคะ ตอนนี้ไม่คิดจะเลือกใคร อยากอยู่กับตัวเอง อยากมีความสุข อยากเป็นคนที่เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง จากประสบการณ์ที่มันผ่านมาทำให้คุณค่อนข้างที่จะเข็ดกับความรัก และอยากจะรักตัวเองมากกว่า อยากใช้ชีวิตให้มันมีค่า อยากทำอะไร อยากไปเที่ยว ชอบอะไร ก็ไม่ต้องตามใจใคร ต่อไปนี้ใช้ชีวิตในตัวเองในแบบฉบับที่คุณต้องการจะดีกว่า มันเป็นความรู้สึกและพลังงานแบบนั้นส่งต่อออกมาให้ได้รับรู้ในความสัมพันธ์กับหน้าไพ่ที่ได้เปิดณตอนนี้ บางคนหันหน้าเข้าวัดฟังธรรม บางคนไปบวชไปถือศีล บางคนไปนั่งสมาธิ หาที่สงบจิตสงบใจ เข้าวัดฟังธรรม หาที่ปรึกษา หากำลังใจ หาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เหนื่อยแล้วพอแล้วนะคะ สละทางโลก ขอที่พึ่งทางธรรม บางคนไปถือศีลภาวนานะคะ ตามแต่กำลังตามแต่วันที่เราสะดวกที่จะทำ หาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ในครั้งนี้ หาที่ปรึกษา หาที่พูดคุย จะเป็นในลักษณะนี้ เพื่ออะไร เพื่อจะทำตัวเองให้ชีวิตให้ความรู้สึกในความทุกข์ความเศร้าให้มันหายไป อยากดับกิเลสในตัวตน อยากเป็นคนที่มีชีวิตใหม่ อยากเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตในแบบฉบับที่คุณเลือกและอยากจะเดินทางแบบนั้น เพราะสิ่งที่คาดหวังบางทีมันเหนื่อย สิ่งที่คุณคาดหวังในชีวิต อยากจะเป็นอยากจะทำ มันเหนื่อยแล้ว หัวใจบอกว่าพอได้แล้ว เหนื่อยแล้ว พักได้แล้ว กับบางสิ่งบางอย่างที่ได้ทุ่มเทได้ทำอะไรไป ทั้งชีวิตครึ่งชีวิตที่ผ่านมา ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไม่ได้ทำให้อะไรบางสิ่งบางอย่างมันดีขึ้น มีแต่จะเลวร้ายไปกว่าเดิม ใจเลยบอกว่าพอได้แล้ว หยุดได้แล้ว ต่อจากนี้ไปให้คุณรักตัวเอง ให้คุณหันหน้าใส่ใจกับการดูแลตัวเองมากกว่านะคะ ไม่ต้องไปเสียใจ ไม่ต้องไปมอบใจ ไม่ต้องไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ให้คนอื่นแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า ใจมันก็เลยบอกกับตัวเองว่าพอได้แล้วพักได้แล้ว หันมาสนใจดูแลตัวตนของคุณจะดีกว่าในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ คุยกับตัวเองมากขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น เข้าใจร่างกายการเป็นอยู่ คือหัวใจอะตอบสนองกับร่างกาย ตอบสนองกับความรู้สึกของตัวเองให้ได้มากที่สุด อย่าไปรักคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ อย่าไปไว้วางใจอะไรเข้ามากเกินไป เพราะสุดท้ายแล้วคนที่อยู่กับตัวคุณก็คือตัวคุณเท่านั้น แม้ว่าจะเจอสุขเจอทุกข์ผิดหวังเสียใจเศร้ามีความสุข จะสั้นจะยาวระยะทางจะอยู่แค่ไหน สุดท้ายจริงๆคนเราก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นการรักตัวเอง การให้คุณค่าตัวเอง การทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข มันคือผลกำไรที่ดีที่สุด เพราะอย่างน้อยชีวิตของคุณสุดท้ายแล้วก็ตัวคุณเท่านั้นที่อยู่กับตัวคุณนะคะ นี่แหละคือการเข้าใจการใช้ชีวิตที่เป็นอยู่ ระหว่างความรักและชีวิตของชาวธาตุดินในช่วงตอนนี้ที่คุณจะต้องเลือก และตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ชีวิตมันดีขึ้น เพื่ออะไร นอกจากปัจจุบันแล้วยังมองถึงในเรื่องของอนาคต ความสุขที่ยังรอคุณอยู่นะคะ สำหรับคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ คนใกล้ชิดอาจจะหมายถึงบุตร บริวารญาติพี่น้อง คนใกล้ตัว คนใกล้ชิดเพื่อนฝูงของคุณ คุณได้เพื่อนที่ดี คุณได้ญาติพี่น้องที่ดี ได้คน ใกล้ชิดใกล้ตัวที่ดี เขาเป็นคนที่มีเมตตา จิตใจดี ชอบช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณจะได้พบเขานะคะ ในช่วงตอนนี้ การช่วยเหลือคนไม่เกินกำลัง ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ สะสมบุญเข้าไว้ คุณอาจจะได้พบได้เจอกันระหว่างการทำบุญหรือการทำสิ่งดีๆร่วมกัน หันหน้าเข้าวัดฟังธรรม อาจจะได้พบกับกัลยาณมิตรที่ดี คนที่ศีลเสมอกัน คนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี ให้ด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ ไม่ได้คิดหวังผลตอบแทนอะไรใดๆทั้งสิ้น คุณอาจจะได้พบได้เจอเขาคนนั้น ระหว่างทาง ระหว่างการทำบุญ ระหว่างทำกิจกรรมดีๆ ออกสังคมออกสื่อ จะได้พบเขาบุคคลนั้น การมาในครั้งนี้ถือว่า Two of Cups 2ถ้วย เหมือนคนเคยรักกัน เหมือนคนที่เคยทำบุญร่วมกันมาก่อน อาจจะได้เจอคู่รัก อาจจะได้เจอ คู่มิตร คู่บุญ ในช่วงตอนนี้นะคะ ไม่แปลกนะคะ คนที่ศีลเสมอกัน คนที่มีบุญที่เคยทำร่วมกันมา ช่วยเกื้อกูลผลักดัน ให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกัน ได้ทำอะไรดีๆ ได้ทำกิจกรรมไปด้วยกัน ยิ่งเสริมดวงเสริมบุญวาสนาไปพร้อมๆกัน ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับตัวคุณในการพบในการเจอกันในครั้งนี้ และ คำว่าครอบครัวในสิ่งที่คุณอยากสร้าง จริงๆชาวธาตุดินราศีพฤษภราศีกันและมังกร บางคนมีครอบครัว นะคะ มีครอบครัวที่จะต้องดูแล มีญาติพี่น้อง บางคนมีบุตร มีบริวาร ญาติพี่น้องครอบครัวที่จะต้องดูแล สังคมของคุณ เขายังรักคุณ เขายังจริงใจ หรือไม่ถ้าคุณมีความทุกข์ไม่สบายใจ อย่างน้อยๆกลับไปหาครอบครัว ที่พึ่งทางใจ เขาจะให้กำลังใจคุณ เขาจะคอยช่วยเหลือสนับสนุน กลับไปแล้วคุณจะได้รับความรัก คุณจะรับคำว่ามิตรไมตรี การโอบกอดด้วยความรักที่มันจริงใจ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ความรักของคุณอีกที่หนึ่งก็คือได้จากครอบครัวนี่เอง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันผ่านมาคุณไม่ได้สู้ตัวคนเดียวนะคะ คุณยังมีคนอื่นๆ ที่เขาคอยช่วยคุณอยู่ แม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาที่เข้ามาจะเล็กจะใหญ่สักมากสักแค่ไหน ในช่วงตอนนี้ค่อนข้างที่จะ มีเรื่องราว หลากหลายเรื่องราวเข้ามา หาคุณ แบบรวดเร็วเนี่ยนะคะ อุปสรรคปัญหาหลากหลายเรื่องราวจ่อเข้ามาหาคุณอยู่ เพราะฉะนั้นจะต้องจัดการบริหารทำเป็นส่วนๆไป อันไหนเร่งก่อน อันไหนสำคัญ อันไหนรีบก่อน ค่อยๆวางลำดับ จัดแจง แก้ไขไป ทำทีเดียวไม่จบไม่สิ้น ค่อยๆแก้ไป ค่อยๆแก้ปมไปทีละปม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องคลี่คลาย ขอแค่คุณจัดการให้เป็น ค่อยๆเคลียร์ไป ทุกคนมีปัญหาแน่นอน แต่ว่าปัญหานั้นจะจัดการยังไง อยู่ที่ ตัวคุณ อยู่ที่ความสามารถ และอยู่ที่เงื่อนไข ในแต่ละข้อที่มันเกิดขึ้นกับตัวคุณ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ อาจารย์เชื่อว่าคุณเป็นคนเก่งและฉลาด คุณจะสามารถจัดการได้ จะช้าจะเร็วยังไง มันก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องเคลียร์ ถึงเวลาที่จะต้องจบ ชีวิตของคนเรามันมีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไป ให้เข้มแข็งให้มาก ไม่มีใครอยู่กับความทุกข์ความสุขได้นาน ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นวัฏจักรของชีวิตจงยอมรับและเรียนรู้ที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไปในทุกๆวัน ที่มันเดินหน้าต่อไป เหมือนกันกับเวลา เหมือนกันกับวันเวลาที่เดินหน้าต่อไป ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน วันนี้อาจจะล้ม วันนี้อาจจะลุก พรุ่งนี้อาจจะมีความสุขหรือทุกข์หรือยิ้มหรือหัวเราะ มันปะปนไปกันแบบนี้ในทุกๆวัน อยากให้คุณมีความหวังและเดินหน้าต่อไป แม้ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามา ค่อยๆแก้ไป เดี๋ยวมันจะจบเองในทุกๆเรื่องที่มันเข้ามาหรือติดค้างอยู่ภายในจิตใจ เพราะสิ่งที่คุณกำลังคิด บางคู่สำหรับชาวธาตุดิน คนที่มีคู่ คนที่มีแฟน สองเหรียญ มันหมายถึงการละหองละแหงกัน การทะเลาะกัน ผิดพลาดกันบ้าง แต่ไม่เลิกลา เหมือนคู่กรรม ตราบใดที่กรรมยังไม่หมด ยังใช้กันไม่หมด ก็จะเป็นอยู่แบบนี้ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ ประปนกันไป มีดีมีร้ายปะปนกันไป ทะเลาะกันบ้าง แต่ไม่เลิกลา เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำคือสู้ ประคับประคอง อันไหนเลี่ยงได้เลี่ยง นะคะ อย่าปะทะคารมกัน ต่างคนต่างอยู่ อยู่ด้วยความเข้าใจอะ ความเข้าใจในที่นี้คือเข้าใจในตัวตนที่เป็น เข้าใจในสิ่งแวดล้อมที่เป็น ยอมรับให้ได้ ถ้ายิ่งฝืนยิ่งหนี ยิ่งจะทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเตรียมใจ สุดท้ายได้ไพ่สามเหรียญมาถึงตอนนี้คือ ความสัมพันธ์ ความรักชีวิตจะเป็นอย่างไร ความมั่นคง อาจจะมีชีวิตที่มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น สามเหรียญหมายถึงการมั่นคง ทางด้านชีวิต ชีวิตมั่นคงขึ้น บางคนได้หน้าที่ได้การงานได้การยอมรับออกสื่อออกสังคม เป็นความมั่นคง เป็นการยอมรับในสังคม มีหน้ามีตา มีสังคม มีเกียรติยอมรับ แต่อาจจะสวนทางกับเรื่องความรักที่บอกไปนะคะ มีระหองระแหงกันบ้าง มีทุกข์ มีสุข มีผิดหวัง ก้ำกลืนฝืนทน แต่ต้องรักษาหน้ารักษาตาในสังคม บางคู่จะเป็นแบบนั้น สามเหรียญหมายถึงความมั่นคง ทางด้านหน้าที่การงานการเงิน การยอมรับจากสังคม แต่ความรักอาจจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ชาวธาตุดินดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการไปปรับไปใช้ในชีวิต ตราบใดที่ยังใช้ชีวิตที่ยังเป็นมนุษย์อยู่ในโลกใบนี้ ก็จงเรียนรู้ที่จะปรับตัว ปรับใจ ปรับปรุง ให้อยู่ให้รอดในทุกๆวัน ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ไหม สำหรับชีวิตความรักในช่วงตอนนี้ของชาวธาตุดิน ขอคำแนะนำจากไพ่ ไพ่บอกว่าคุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะได้รับเกียรติ เหมือนได้รับใบประกาศ เหมือนได้รับรางวัล ได้รับโล่ อะไรบางสิ่งบางอย่างที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตในครั้งนี้คุณประสบผลสำเร็จแล้วนะ มันคือความสำเร็จในชีวิต มันคือรางวัลอันมีเกียรติทรงคุณค่าที่คู่ควร และคุณเหมาะสมที่จะได้รับรางวัลนั้นนะ มันคือรางวัลชีวิต มีโอกาสที่คุณจะได้รับนะคะ ไพ่ใบนี้คือรางวัลแห่งชีวิตสำหรับชาวธาตุดินที่คุณจะได้รับ ได้จริงด้วย บางคนได้ทรัพย์สิน ได้เงินทอง ได้สิ่งของมีค่า ได้มรดก ได้รถ ได้บ้าน ได้ที่ดิน คือสิ่งของที่มันมีความมั่นคงอะ มั่นคงมีค่า หรือบางคนได้มีการมั่นหมาย แต่งงาน ในความรัก ในความสัมพันธ์ มีโอกาสครั้งใหม่เกิดขึ้นกับตัวคุณ คือความมั่นคงในชีวิต บางคนได้คู่ดี บางคนได้คู่ฐานะดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี หนึ่งเหรียญหมายถึงความมั่นคงหนักแน่นนะคะ หรือการได้คู่ครองที่มีฐานะดี ได้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง รถบ้านโฉนดที่ดิน สิ่งของที่มีมูลค่า บางคนได้บ้านหลังใหม่ ก็เป็นไปได้ในช่วงตอนนี้ที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุดิน และก็8ไม้เท้า มีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในช่วงตอนนี้นะคะ มีหลายๆเรื่องราว หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามา ก็อยากให้ชาวธาตุดินดูไว้เพื่ออะไร เพื่อเป็นกำลังใจ และคุณสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันที่คุณจะได้พบได้เจอในช่วงตอนนี้ระหว่างชีวิตและความรัก ของชาวธาตุดิน ราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกร ในช่วงตอนนี้ก็ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องอาจารย์ Tipmanee พยากรณ์ เพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ได้รับชมรับฟังกันตลอดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ